ก็ได้ เวลา ของการฟังธรรมกัน โดยเฉพาะนะเฉพาะการที่เรา ฝึกสติ ก็ต้องทำความตื่นรู้ เราฝึกความตื่นรู้ ไม่ใช่ เราปล่อย ไม่ใช่เราปล่อย ไปตามอาการมันไม่ใช่ แม้นั่งสมาธิ ก็ต้องนั่งจริงๆ ไม่ใช่กึ่งนั่งกึ่งนอนแบบ เคลิ้มเคลิ้ม มันไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้ฝึกให้มันไหลไปกับอากาศ หรือว่าไป ปล่อยไปกับอารมณ์ สองอย่างนี้อันตราย ไหลไปตามอาการ ปล่อยไปตามอารมณ์ นี่มันผิดเลย อย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นการ เจริญสติ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมจิตหรือ สติไปในกาย ที่เราจะรู้กาย ไม่ว่าจะยืน เดิน หรือจะนั่งแม้แต่อิริยาบถในการนอน ใหม่ๆก็ยังกำหนด อยู่ แล้วก็สักพัก ง่วงแล้วก็ปล่อย ให้กายได้พักแต่จิต เหมือนเขาได้สมาธิไปแล้ว แม้กายหลับก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะจิตมัน อยู่ใน ฌาน หรือว่าสติไปในกายแล้วนะ ถ้าสมมติว่าเรา สิ้น ลมไป ในอิริยาบถ ไหนก็ตามถ้าเป็นการนอน อย่าทำเล่นนะว่าในยามค่ำคืนเมื่อคนล้มตัวนอนลงไป เราอย่าคิดว่าเราจะได้ตื่นขึ้นมา ทุกครั้งไปนะ เพราะมีทุกค่ำคืนที่คนหลับแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย ในโลกนี้มีทุกคืน หรือบางคนตื่นมาแล้วก็จะไม่ได้ หลับ อีกเลย มีทุกวัน ฉะนั้นเราจะมาปล่อยตามอาการ ไม่ได้ ไม่ได้ ไหลตามอารมณ์ไม่ได้ มันต้องตั้ง สติมันต้องกำกับ กำหนด งั้นเราจะฝึกตรงไหน ถ้าเรา ง่วงแล้วก็ปล่อยหลับเลย ถ้ามันเป็นชั่วโมงที่เราจะต้องนอนอาตมาต้องบังคับให้นอนด้วย จะไม่เป็นความดันด้วยนะ คนที่นอนหลับยากๆอายุมากขึ้น มีโอกาสเป็นความดันสูง แล้วหัวใจจะตาม ความดันหัวใจเบาหวานเนี่ยมัน เหมือนกับสามพี่น้อง ตัวใดตัวหนึ่งมาแล้ว ตัวอื่นมันเกิดง่ายขึ้น ฉะนั้นเราจะต้อง ทำให้มัน เขาเรียก สมดุลของมันหรือความสมดุลของมัน ในร่างกายเราต้องควบคุมมันอยู่ใน สิ่งที่เราต้องการ หรือจำกัดไม่ให้ มันระเบิด ไม่ให้มันระเบิดออกมาหรือว่าไหล ไปกับ อาการของเรา ไม่ได้ ทางอาตมาก็นั่งบอกเอาละญาติโยมเรานั่งเจริญสติ กำหนดให้ดีนะให้รู้ทันนะ พออาตมานั่งสัก20 นาทีอาตมาเริ่มหัวทิ่มเริ่มหลับแล้ว มันไม่ใช่อ่ะ พูดทำไม่ได้อย่างนั้น จะเป็นครูสอนให้เขานั่งสมาธิตัวเองยังนั่งไม่เป็นเลย บอกเขาเจริญสติตัวเองยังตั้งไม่ได้ ภาวะ มันไม่ได้ ไม่ว่าภาวะธรรมภาวะของผู้ ที่จะบอกให้เขา ปฏิบัติ เราทำให้ดูไม่ได้ไง ก็มีพระรูปหนึ่งหลายปีแล้ว ก็ ตอนนั้นอบรมเด็ก แต่ไม่ใช่ที่นี่นะอาตมาก็ไป ช่วยสอนอยู่ พักหนึ่ง เด็กบวชในช่วงภาคฤดูร้อนสามเณร ก็เป็นร้อยๆ ท่านก็สอนนะลูกเณรตั้งสติให้ดีนะ ตั้งให้ดี นั่งสมาธิต้องตั้งให้มั่นนะลูกจิตต้องมั่นสติต้องตั้งนะลูก อย่าเพ้ออย่าไหลนะตั้งให้ดี เด็กมันก็ฟังมันก็ จำ พอสักพักหนึ่ง พระอาจารย์นั่ง หัวทิ่มแล้วทิ่มอีกเด็กมันนั่งขำกึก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 อะ พอได้เวลาถาม ใครมีอะไรสงสัยก็ถามพระอาจารย์ได้ เด็กมันก็เลยยกมือสงสัย พระอาจารย์ครับ เวลานั่งสมาธิถ้าเราหลับ หรือเราหัวทิ่มไปทิ่มมา อย่างนั้นเรียกว่าเป็นสมาธิไหมครับ เป็นสติไหมครับ อาจารย์บอก มันไม่เป็นลูก ถ้าเป็นมันต้องตั้งมั่นลูกมันต้องตั้งสติในกายก็รู้กายในจิตเราก็ตั้ง จิตไม่ฟุ้งไปใน ข้างนอกเราต้องอยู่กับปัจจุบัน แต่เมื่อกี้ผมเห็นพระอาจารย์เหมือนจะหลับ หลับที่ไหน พระอาจารย์ไม่หลับพระอาจารย์นั่งตั้งมั่นอยู่ตลอด เณรก็ขำกันใหญ่หลายองค์ ให้เราก็นั่งดู จะไม่หลับยังไงหลวงพี่สวดมนต์ ยังสวดหลับตื่นตื่นเลย บุบบุบวาบแล้วสวดมนต์ก็ยังจะหลับ โยโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะสวากขาโตภะคะวะตาธัม สันทิฏฐิโกอาการิโก โอปนยิโกปัจจตังใครสวดตามได้ก็เก่งแล้ว พระอาจารย์ไม่หลับมีสติรู้ตลอด มันภาวะมันไม่ได้ไง มันไม่ได้ มันก็คือไม่ได้แต่เวลาพูดอะมันใช่ ใช่ มัน ต้องตื่นรู้จริงๆ ตื่นรู้จริงๆมันต้องถ้าบอกตั้งสติก็ตั้งในกายก็ต้องปึ๊ก ขุดคู้เหลียวดูหันกลับก้มเงยรู้อิริยาบถ ในกายของเรา มันชัดอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้น มันกำหนดตรงไหนสติไปในกาย ก็ถึงขนาดคอหักแล้วก็บอก ยังบอกตั้งมั่นอย่างนี้นะ มั่นคนเดียวแต่มาถอนมั่นแล้ว ไม่แต่งด้วยหรอก ลงคลองไม่เอาด้วย ไม่ได้ มันต้องฝึกอย่างนี้ก่อนอาตมาจึงบอกว่า คนที่จะ ทำสมาธิ ได้ ลึก อัปปนาหรือ อุปจาระคืออัปปนา อุปจาระหรืออัปปนา มันต้องตั้งสติได้จริงๆ อาตมาเคยยก เทียบให้ฟังเหมือนเราจะสร้างตึก เป็น หลายๆชั้น หรือเป็น ถึง100ชั้นอย่างเงี้ย หลายสิบชั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคืออะไร พื้นฐานมันต้องแน่น หลักมันต้องมั่น จึงมีคำว่าการวางเสาเข็มหรือตอกเสาเข็ม หรือสร้างฐานราก ฐานรากไม่ให้เกิดการทรุดตัว ถ้ามันทรุดตัวได้ ตึก100ชั้นมันก็ ล้มไม่เป็นท่าพังหมดเลย ไม่ได้ อันตราย ไม่ได้ พระประธานที่อยู่หลังอาตมาเนี่ย ไม่ใช่ตั้งลอยๆนะมีเข็มรับอยู่ข้างล่างไม่รู้ กี่สิบต้นนะ มันต้องฐานมันต้องมั่น หลักมันต้องมั่นต้อง คงไว้ เห็นไหม ฉะนั้นจุดเนี้ย เหมือนเราต้อง ตอกเข็มลงไป แต่มาฝึกอย่างนี้นะ ไม่ใช่อยู่ๆอาตมาจะมา คือเดิมทีเราก็ต้องการฝึกสมาธิ แต่พอถึงจุดหนึ่งเรา เผลอเราไหลเราหลับเราสับเราพงก มันกลายเป็นการนั่งที่อึดอัดทรมาน เพราะจิตมันไม่ได้สมาธิมันไม่ได้ปิติมันไม่ได้เกิดสุข จิตมันไม่รวมเป็นหนึ่งมันไม่มีพลัง มันโครง มันโครง ก็เลยมาจับตัวเองเริ่มต้นใหม่ นั่งก็ค่อยหลีตาดูตัวเองนั่งสักพักบางทีมันตัวเราโครงหรือเปล่า มันเหมือนจะโครง ก็ค่อยลืมตาดูเอ๊ะมันยังนิ่งอยู่ นี่พอหลับตาดูมันกับมันโครง ไม่เป็นไร นั่งดู นั่งดูกายเห็นกายก่อน คำว่าการเจริญสติ เติมให้เต็มว่าถ้าเจริญสติปัฏฐาน ฐานของสติที่เราเจริญอยู่นะสติปัฏฐานสี่ที่ว่า ขึ้นต้นคือกาย เห็นกายในกายรู้กาย ไปในกาย เหมือนกายนี้เป็นพระนครเป็นเมืองเราเนี่ย เราต้องรู้จักมันหมดเลย ซอกไหนมุมไหน มันกายของเราไง ที่ว่ายาววากว้างศอกหนาคืบนะโดยประมาณเนี่ย ต้องรู้กาย จะนั่งยืนเดินนอนอิริยาบถน้อยใหญ่เราต้องรู้ทันมัน ไม่งั้นฆ่าคนไม่รู้ตัวนะ แล้วอ้างว่ามือมันลั่นไปเองไง เหมือนเพลงไม่ได้นะติดคุกนะ ไม่ได้ มันต้องมาจากสติ นั่นสติมันไม่ควบคุมมันก็เลยลั่นไง ไม่ได้ สติต้องตั้ง นั่งไปสักพักเคลิ้มมันง่วงๆวันนี้ก็เลยอ้างว่าเมื่อคืนนอนดึกไป เหนื่อยมากไป เพลียมากไป คือเราต้องรู้ไง แบตเตอรี่ของเรามัน กี่เปอร์เซ็นต์นะ พอแบตมันอ่อนเราต้องรู้ว่า นี่เป็นทางร่างกายนะมันอ่อนเพลียมาก เราฝืนเต็มที่แล้ว มนุษย์ ไม่ใช่ผู้วิเศษ ยังเป็นกายเนื้อ กายหยาบอยู่ มันมีความสามารถ ทนได้แค่ไหนมันมีขีดของมัน ใช่ไหม ถ้าเกินกว่านั้นผิวหนังก็ไหม้ถ้ามันร้อนเกินขีดของมันมีมากกว่านี้ก็เย็นแข็ง ไม่ได้เรารับได้แค่อุณหภูมิแค่ไหน ความเหนื่อยแค่ไหน ความเจ็บแค่ไหนถ้าเกินนั้นตาย ที่ว่าทนบาดแผลไม่ไหวพิษไม่ไหวความเจ็บไม่ไหวขาดใจตาย ที่คนถูกแทงทีมัน หรือเลือดมันไม่พอต่อร่างกายก็ตาย มันมีขีดของมัน ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จัก ตัวเอง ทั้งหมดก่อน ก็รู้นั่งดูนั่ง ง่วงวันนี้ง่วง รู้เลย มึนๆงงๆแล้ว พยายามตั้งสติก็ยังรู้สึก งงๆมึนๆลืมตาใหม่ ลืมตา ขยี้ตา ลูบหน้า ไม่หาย ถ้าคืนนั่ง สติกำลังมัน กายไม่พอแล้ว ลุกยืนยืนไม่ได้เซไม่มีแรงเอาเดินเดินก็ยังโคลงเคง นั่นคือสภาพร่างกายเรา ถ้าเปรียบว่าแบตเตอรี่มันหมดแล้ว ต้องไปชาร์จคือต้องพัก เหนื่อยกายให้พักกายเรา แต่ถ้าระดับชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ย ฝืนได้ไหมได้ ได้ ได้ อ้าวบางคนบอกจะง่วงเต็มที่โยมสังเกตดูว่าตรงกันไหม พอนั่งปั๊บง่วงง่วงพอลุกขึ้นปั๊บ ฟังเพลงตาสว่างดูหนังตาสว่าง ให้ทำอย่างอื่นตาสว่างหมด อ้าวเป็นไง พอมานั่งอีกแล้วตาปรือแล้ว มันเป็นอะไรอ่ะ นั่นมันคืออาการนิวรณ์ไม่ใช่ว่ามันเพลียกายหนักนะนิวรณ์มันครอบงำ พอลุกไป ไม่ง่วงแล้วนอนก็ไม่หลับแล้วแต่พอมานั่งอะไรละ ลอยเลยละลอย โหยไปหมด เรี่ยวแรงหมด นั่นนิวรณ์มันครอบ แรงก็หมด จิตก็ฟุ้ง ใจก็พยาบาท ติดอยู่ในกามคุณ เป็นจากกามคุณ แล้วก็ ชีวิตมีแต่ความสับสนลังเล สงสัย ถ้างี้เนี่ยเรียกว่า อาการนิวรณ์ ไม่ง่ายที่เราจะข้ามมันไปได้ไม่ง่าย จึงต้องฝึก ช่วงหนึ่งมันต้องฝึกกันแบบเข้มๆนะ ไม่ใช่ฝึกแบบ ธรรมดาแล้วเราสู้มันไม่ไหว เพราะ บางอย่างมันต้องใช้เวลาเคี่ยวนานใช่ไหม ถ้าเป็นการเคี่ยว หรือเราจะปรุงอะไรบางที ใช้เวลานาน หรือว่าบางอย่างต้องใช้ไฟที่แรง มันถึงจะ ไม่ละลายหลอมสิ่งนั้นได้ ขึ้นอยู่ว่านั่นมันคืออะไรด้วย ฉะนั้น ในจุดหนึ่งความเพียรของผู้ปฏิบัติ ถ้าเราไม่พอเราข้ามมันไม่ได้อีก10 ชาติก็ข้ามไม่ได้ แต่ถ้าเรา ทำได้นะ ต่อไปมันก็ได้ มันไม่ได้เป็นเรื่องยาก ที่ยากเพราะไม่ได้ไง แต่เมื่อได้แล้วมันก็ ไม่ยาก